ครับ อ่า วันนี้อยู่ผมเช่นเคยนะครับ อยู่ผมบีมชาแนล ไอที นะฮะ อ่า วันนี้นะครับผมจะมานะครับปิด เอ่อ ปิดเฟซที่จำรหัสแล้วเข้าสู่ระบบไม่ได้นะครับ เฟซเก่าที่เราไม่ใช้ แล้วเข้าสู่ระบบเฟซเก่าไม่ได้นะครับ ทำยังไงนะครับ กดมาที่ Facebook เลยนะครับผม พอกดมาเข้ามาที่ Facebook แล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการค้นหานะครับ ค้นหานะครับผม อ่า ต้องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เสียงอาจจะมารบกวนนิดนึงนะฮะ อ่า ให้เราพิมพ์ค้นหาเลยว่าเฟซอันเก่าที่จำรหัสผ่านไม่ได้เนี่ย มันคือเฟซใครนะครับ ผมก็เลยกด เอ่อ ผมจะทำให้ดูหนึ่งเฟซนะครับ เฟซนี้นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างเฟซนี้นะ ให้กดไปที่จุดสามขีดนะครับผม ให้กดไปที่จุดสามขีดนะครับ ให้กดมาที่ค้นหาการสนับสนุนหรือรายงานหน้าโปรไฟล์นะครับ เฟซที่เราไม่ใช้นะครับ หรือเฟซ เอ่อ ที่จำรหัสผ่านไม่ได้แล้วมันเป็นเฟซจริงหรือเฟซปลอมก็ไม่รู้นะ ให้มาแตะเลื่อนตัวนี้ครับ มันจะมีคำว่าชื่อปลอมนะครับ ก็คือหมายถึงว่าคุณได้เลือกชื่อปลอมใช่ไหม มาอีกหนึ่งนะครับ ที่ไม่เหมาะสม บล็อก บล็อกนี้ชื่อนี้ชื่อนี้คุณจะไม่สามารถมองเห็นหรือหรือติดต่อกันได้ ซ่อนโพสต์ทั้งหมดจากสิจากชื่อนี้ชื่อนี้นะครับ แล้วก็ทำการกดเรียบร้อยครับ นี่ครับ ถ้าเราเอ่อทำการรายงานเฟซไปแล้วนะครับ เขาเนี่ยจะทำการเอ่อรายงานเฟซนะฮะ รายเอ่อเขาจะทำการปิดเฟซให้เรานะครับผม ปิดเฟซให้เราทุกทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ ที่เราจำรหัสผ่านไม่ได้หรือเข้าเฟซไม่ได้นะครับ ถ้าใครเออมีหลายเฟซแล้วเราต้องการอยากปิดเฟซมันก็ทำได้นะฮะ อ่ะ เราก็จะได้ไม่ยุ่งยากนะครับ อยากมีเฟซเดียวก็ใช้เฟซเดียวนะครับ ถ้าใครอยากมีหลายเฟซก็ใช้แค่ ถ้าใครอยากไม่มีหลายเฟซก็ใช้แค่เฟซเดียวนะครับผม หรือเอาเป็นสำรองเฟซสำรองก็ได้นะครับ ก็เอาเฟซกี่เฟซที่เราต้องการจะเออบล็อกนะ หรือรายงานเฟซตัวเองนะครับ รายงานเฟซที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ รอภายในนะครับ รอภายใน สามถึงเจ็ด วันนะครับ เขาจะทำการเออเออปิดเฟซให้เรานะครับผม มันจะเป็นแบบนี้ครับ ถ้าเราเออบล็อกไปแล้วนะครับ หรือ รายงานเฟซไปแล้วเนี่ย เนี่ยเขาจะทำการเอ่อลบให้เรานะครับ แบบอย่างถาวร ปิดเฟซให้เราแบบถาวรนะฮะ ที่จำรหัสผ่านไม่ได้เท่านั้นนะครับผม ก็ทำได้ง่ายๆ เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับ ก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะ ชื่อเอ่อ บีมชาแนล ไอที นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย